สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทักทายค่ะทักทายกลับมาพูดคุย ไม่รู้วันนี้เราก้าวขาไหนออกจากบ้านค่ะ แต่ก็ ใช้ไมค์แล้วนะคะตอนแรกแต่ว่าก็แบบว่า มันทรยศเรา <laughs> เราเองนี่แหละไม่ได้เตรียมให้ดีพอนะคะเดี๋ยว เราก็อาจจะมัววิ่งกับฉากวิ่งกับกล้องวิ่งกับอะไรอ้าวไม่เป็นไรค่ะอย่างไรวันนี้เราต้องได้คุยกันแน่นอนกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้จะมานำมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่า ชุมชนของเราช่วงนี้ก็ มีการนำเข้าโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็มีการขบวนการดูแลกันอยู่ในชุมชนอยู่ละทำให้เราเองก็ไม่ได้ตกใจแล้วก็ไม่ได้กลัวมากนะคะ ก็เลยว่าจะนำเรื่องนี้แหละมาเล่าให้ฟังว่า เรามีมาตรการดูแลอะไรอย่างไรบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าในช่วงที่ขณะเล่าไปก็อาจจะขอเฟเฟไปด้วยนะคะเฟเฟของเรานี่คะก็คือเฟหนึ่งแก้วอะไรก็ได้เนาะเราไม่ได้ไป fix ว่า จะกินยี่ห้อใดๆคือถ้าเป็นกินแบบ 3 in 1 ต้องบอกว่ามันจะมีความหวานมากนะคะโดยเฉพาะซองสีอะไรอะไม่รู้อะหวานมากๆเลยนะคะแล้วก็น้ำตาลมันก็คงจะเยอะด้วยแหละ เราก็เลย คือสำหรับแนวแบบวิธีการกินแบบเราเนาะเราก็จะกินเฟหนึ่งแล้วก็น้ำก็เติมแล้วก็จะใส่ ตัวข้าวกล้องงอกนะคะอาจจะเวียนกันบางทีก็อาจจะใส่ลูกเดือย1ช้อนนะคะกินอร่อยกินอร่อยมากนะคะก็ทานด้วยกันได้เลยนะคะเช้าๆแบบนี้มานั่งคุยกันแล้วก็ทานไปด้วยกันแล้วก็มาดูรายการแบบนี้ แบบ อาจจะไม่ได้สดร้อยนะคะแต่ว่าคลิปก็ลงวันต่อวันนั่นแหละ ก็จะเป็นเรื่องของ การเล่าเรื่องราวของการมีสุขภาพดีนะคะกับเรานี่แหละอาจจะ ด้วยจากประสบการณ์ด้วยจากวิถีด้วยจากอะไรต่างๆด้วยก็จะมาเล่าใน คิดว่าน่าจะมีแบบ วันเว้นวันหรือว่าทุกวันนะคะเดี๋ยวนี้ ก็จะมีตารางสอนนักศึกษาก็อาจจะ record แล้วมาเล่าให้ฟังมาลงให้ฟังต่อเป็นคลิปๆไปก็ได้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามเรานะคะมากหรือไม่น้อยไม่เป็นไรเราก็จะเล่าให้ฟังทุกวันนะคะ อร่อย มันจะมีความมันของข้าวกล้องงอกตัวกับบะไลหาซื้อได้ที่ศีรษะอโศกหรือว่าร้านของกลุ่มอโศกก็มีนะคะเขาก็จะมีจำหน่ายอยู่ถ้าเป็นข้าวกล้องงอกตัวนี้ก็ได้ รับอย.เรียบร้อยแล้วนะคะเป็น เป็นเครื่องดื่มชนิดชงนะคะ ความละเอียดของ ความเป็นแป้งข้าวกล้องงอกมันจะทำให้เราทานง่ายแล้วก็มีไฟเบอร์ ใครที่เริ่มมือเท้าชาเนี่ยอย่านะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าปกติทำงานหนักมันก็ชาไม่ใช่แสดงว่าคุณขาดกาบ้าแล้วค่ะสารกาบ้าหาได้จากอะไรอะไรก็ได้ค่ะที่มันมีความงอกนะคะแต่เราเลือกตัวนี้มันเป็นข้าวกล้องงอกนะคะ ทานง่าย1ช้อนเนี่ย ถ้าไม่ชอบเข้มข้นก็ครึ่งช้อนก็ได้นะคะใส่กับกาแฟมันก็จะมีความแบบ มันๆอะ เราไม่ได้ทาน Coffee Mate เนาะใครที่ไม่ได้ทาน Coffee Mate เติมตัวนี้แทนได้เลยนะมันจะมีความมันๆไม่ต้องไปกิน Coffee Mate ก็ได้นะคะก็ทานตัวนี้เข้าไปเห็นไหมอยากอร่อยอยากสุขภาพดีแต่ก็แบบ ก็สรรหานะคะ แล้ววันนี้เราก็ทำฝักคูนเรียบร้อยแล้วนะ เราทำตัวฝักคูนเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราใส่ตัวนี้นะคะทุกคนของใหม่เราอยากโชว์นิดนึงแทนแทนแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะเทออกให้ดูนะ อันนี้เป็นแช่ฝักคูนให้เรียบร้อยแล้วนี่ เนาะเราน่ารักไหมล่ะเรากินคนเดียวไงเราไม่ได้คนอื่นกินด้วยก็อาจจะแบบ นี่นิดนึงนะคะ โอ้ ตอนเช้าๆนี้เราก็จะเน้นดื่มน้ำหน่อยนะคะ คือเราทำอะไรเราก็อยากจะ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยค่ะทำกิจกรรมอะไรไปด้วยแล้วก็อาจจะ มีถ่ายคลิปไปพร้อมด้วยก็อย่าว่ากันนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ ไลฟ์สไตล์การมีสุขภาพดีก็แล้วกันนะคะแล้วก็ตลอดทั้งเดือนนี้มีอะไรสนุกเยอะแยะมากมายเลยเราก็จะมา พูดคุยให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันรวมไปถึงเรื่องราวของนักศึกษาที่จะมาเรียนกับสถาบันเราด้วยเราก็จะมาพูดคุยให้ฟังแล้วก็แอบกระซิบนะเพราะว่ามีนักศึกษาที่น่ารักคอยติดตามอาจารย์อยู่นะคะก็ วันที่16เอ้ยวันที่18เราจะไปเดินป่ากันนะ <laughs> วันที่18นะคะเราจะไปเดินป่ากันกระซิบบอกนะคะกระซิบบอกเท่านั้นไม่ได้กระซิบดังนะกระซิบเบาๆนะคะก็มีผู้ที่ติดตามก็ประมาณ 2,000 คนนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่านักศึกษากี่คนนะคะใครเป็นนักศึกษาที่แอบติดตามอาจารย์ก็รายงานตัวด้วยนะคะ <laughs> นะคะโอเคค่ะ อย่างที่บอกไว้ในช่วงแรกว่าเราอยากคุยเรื่องอะไรบอกไว้หลายรอบแล้วนะคะเราก็จะคุยในเรื่องของ เอาอาหารเก่าออกไปนะคะต้องบอกเลยนะคะว่า เราใช้แคปชั่นนะคะของเราไกลๆในแพลตฟอร์มหนึ่งว่า ไม่สวยแต่ลำไส้สะอาดนะคะอุ้ยแคปชั่นดูดีไหมไม่สวยแต่ลำไส้สะอาดแต่บางคนอาจจะสวยก็สวยลำไส้ก็สะอาดด้วยก็มีก็แล้วแต่ใครจะไปใช้เนาะ ในแต่ละวันเราก็จะมาล้างลำไส้ให้สะอาดเพราะว่า เราเชื่อว่าในยุคนี้เป็นยุคของคนได้ผ่อนคลายกับการกิน เชื่อไหม คนที่นั่งชมอยู่ตรงนี้ก็มีความแบบ เอนโดรฟินหลั่งในช่วงได้กิน เราก็เห็นใจเราก็เข้าใจ หลายคนบอกว่าเครียดกิน นะคะจนกิน <laughs> ฉลองกินงานต่างๆก็คือกิน แต่ กินก็ไม่ว่าแต่เราจะต้องรู้เทคนิคแล้วก็วิธีการที่จะ นำพิษออกให้ได้ด้วยนะคะหรือว่านำอาหารเก่าออกให้ได้อย่านอนกอดอาหารเก่านะคะดังนั้น เราก็เลยเป็นช่อง YouTube หนึ่งที่อยากจะมาเล่าเรื่องราวถือว่าไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันแล้วก็นำเรื่องของแพทย์แผนไทยมาประยุกต์ใช้กับคนในยุคนี้แหละเราก็ไม่ได้ว่าจะสุขภาพดีเลิศมาก เราทำได้ดีก็คืออารมณ์นั่นแหละออกกำลังกายก็อาจจะมีแพมๆนิดหน่อยนะคะดังนั้น แล้วก็ความคิดด้วยเนาะแล้วก็อริยบทต่างๆแล้วก็พยายามทำให้มันสมบูรณ์ทุกอนั่นแหละนะคะอะไรที่มันดีแต่บางทีถ้ามันไม่ถึงทางตันหรือว่า มันไม่ถึงจุดจบว่ามัน ที่ต้องป่วยอ่ะหลายคนก็ไม่ได้ลุกขึ้นมา ทำเรื่องราวดีๆในเรื่องของการมีสุขภาพดีหรอกดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในคนแบบนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ที่ชุมชนเราก็มีโควิด มีมาเราก็ดูแลกันตามวิถีที่เรามีโรงงานที่เรามีคลินิกแพทย์แผนไทยที่เรามีหมอแพทย์แผนไทยที่จะคอยดูแลกันและกันได้ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโควิด -19 นี้มันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วแล้วก็มันเป็นโรคที่ติดต่อทางการหายใจการไอจามที่มันสัมผัสกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทราบกันพื้นฐานตรงนั้นจะไม่ได้พูดแต่เราจะมาเล่าประสบการณ์ว่าที่ชุมชนหรือว่าตัวเราเองเนี่ยดูแลผู้ป่วยเราดูแลกันอย่างไร นะคะหลังจากเรารู้ว่าป่วยอันดับแรกเราก็ให้อยู่บ้านแต่ก่อนนี้กักตัวโหดเลยนะเอาเชือกสีแดงเนี่ยล้อมบ้านเลยนะคะแทบจะแบบว่าโหดไหมก็คือทั้งโหดทั้งประจานนะคะ <laughs> นะคะเพราะว่าตรงนั้นมันน่ากลัวจริงๆถ้าออกมาจากเขตตรงนั้นก็ มันก็จะเป็นตัวมันเป็นคนระบาดนะวัคซีนก็อะไรก็ยังไม่มีนะคะดังนั้นก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะพอกักตัวเสร็จปุ๊บเราก็เริ่ม อันดับแรกทุกคนก็มีไข้มีไออยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องให้ถึงมือเขาโดยเร็วและด่วนที่สุดเราเลือก ฟ้าทลายโจร ซึ่งฟ้าทะลายโจรโรงงานก็ทำอยู่แล้วนะคะ ในรูปแบบแคปซูลจะเป็นเบอร์0นะคะ จะเป็นเบอร์0ก็ เป็นเบอร์0ใส แล้วก็แคปซูลของเรานี่จะเป็นแบบ พืชนะคะ เพราะว่าเรามีโรงงานที่อยู่ในชุมชนที่ทานมังสวิรัติดังนั้นอะไรก็ตามที่จะมาเป็น product ในเรื่องของยาหรือว่าสมุนไพรเราก็จะให้ความสำคัญมาก ตัวนี้จะเป็น เบอร์0นะคะ ซึ่งเบอร์0นี้ก็จะบรรจุส่วนใบของเจ้าฟ้าทลายโจรต้องบอกก่อนค่ะว่าฟ้าทลายโจรไม่ใช่ว่าเราเพิ่งทำในยุคนี้นะคะ โรงงานไม่ได้ทำในยุคนี้ โรงงานทำตั้งแต่ตั้ง โรงงานเกือบ 25 ปี เกือบ 25 ปีที่มีการผลิตฟ้าทลายโจรแล้วก็เป็นตัว แรกๆของโรงงานเลยนะคะที่อยู่คู่กับโรงงานแล้วก็ไม่มีวันไหน ช่วงไหนที่เราไม่มีฟ้าทลายโจรในการจำหน่ายที่โรงงานเรา แต่ว่ามีช่วงโควิดที่มันขาดไปอยู่ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ ตัวฟ้าทลายโจรก็คือ ดังนั้นก็กำลังจะบอกว่า 25 ปีในการผลิตฟ้าทลายโจรก็คือ 1แหละตอบรับของการมีสุขภาพดีในการหยิบฟ้าทลายโจรเนี่ย เลือกเป็นลำดับแรกๆของการลดไข้ นะคะ ลดไข้ ลดความร้อนในร่างกาย แล้วก็ทอนซิลอักเสบนะ บางคนเนี่ยเป็นทอนซิลอักเสบก็จะเป็นอยู่บ่อยๆนะคะ ตัวนี้หรือว่าเจ็บคอก็ช่วยได้นะคะ ฟ้าทลายโจรก็ เป็นสมุนไพร ตัว หลายคนถ้าบอกว่าทลายโจรก็ร้องยี้นะคะ แต่ว่า ช่วงที่เป็นโควิดระบาดไม่มีใครร้องยี้หรอกนะคะ เราก็มีทั้งทำแจกทั้งทำขายนะคะ ทั้งควบคุมการขายคนละ2กระปุกเท่านั้นนะในช่วงนั้นนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทานเมื่อเป็นโควิดแล้วทานไปได้เลย3เม็ด3เวลา เช้า เที่ยง เย็นนะคะ3เวลาเลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดไข้แล้วก็ฆ่าเชื้อ พื้นฐานได้เป็นอย่างดี นะคะ ถ้าทานได้ทันนะคะ ถ้าทานได้ทันนะคะ แต่กรณีใครที่ มีไข้มากทานแล้ว3เวลาแล้วก็ยังไม่ลดสามารถเพิ่มเป็น4เวลาได้นะคะ เพิ่มเป็น4เวลาถ้ากลางคืนยังไข้ร้อนอยู่ก็เพิ่มไปอีก3เม็ดได้นะคะ แต่พื้นฐานทาน3เวลาเท่านั้นนะคะ อันนี้ฟ้าทลายโจรดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ คือบางทีการพูดยาเนี่ย เขาก็จะรีวิวทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะไปจับตรงข้อเสีย ข้อเสียก็คือทานไปแล้วจะมีลงตับมีอ่อนเพลีย เราทานแค่5วันเท่านั้นนะคะ เราทานแค่5วันแล้วก็ช่วงมีไข้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือฟ้าทลายโจรนะคะ5วันทาน สามารถหยุดทานตอน3วันได้เลยไหม หยุดได้เลยค่ะถ้าไม่มีไข้แต่ถ้ายังมีอาการเจ็บคอค้างอยู่ ถ้ายังมีการ ระคายที่คออยู่ถ้ายังมีเผลอมีไข้ขึ้นมาอยู่ควรจะทานให้ครบ5วันนะคะ5วันเท่านั้นนะคะไม่งั้น เราจะรู้สึก แขนขาอ่อนแรงรู้สึกเปลี้ยอย่างที่ได้บอกไว้นั่นแหละค่ะก็คือไม่มีแรงเห็นไหมคะสมุนไพรหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเราทานเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงได้เช่นกันมันก็จะมีข้อระวังเราก็จำข้อระวังแต่อย่าลืมเมนของเขาก็คือ เอนโดกาฟไรเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อได้อย่างดีนะคะฆ่าเชื้อได้อย่างดีแล้วก็เราก็สังเกตดูว่า ในชุมชนเราก็จะมีคนเป็นรอบที่สอง คนที่เป็นรอบที่สองกรณีที่เราวางยาไว้ได้ดีในรอบแรก เฮ้ย เขาเป็นรอบเนี้ยไม่หนัก นะคะมันก็เป็นความโชคดีที่ เหมือนกับ ฆ่าเชื้อได้ทันนะคะแล้วก็รักษาได้ถูกวิธีแม้จะเป็นรอบไหนๆเนี่ยมันก็ไม่หนักแต่เราก็ไม่อยากให้เป็นหรอกนะคะอันนี้สำหรับฟ้าทะลายโจรนะคะก็แนะนำให้นะคะ ถามว่าไม่เป็นโควิดทานได้ไหมทานได้ค่ะช่วงที่เรา มีไอมีไข้แล้วก็สามารถทานได้นะคะ ต่อไป ทีนี้ ในช่วงโควิดเนี่ย อดไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ ขีดเส้นแดงทึบๆประมาณ2ทึบคู่เลยก็คือเบญจโลกวิเชียรหรือว่ายา5 รากนะคะ ตัวนี้ในคัมภีร์ตักกศิลาของโบราณเนี่ยบอกไว้ว่าจะเป็นตัว กระทุ้งพิษไข้นะคะการเป็นโควิด -19 ก็คือการเป็นไข้นะคะเป็นไข้ตัวเนี้ย เราจะกระทุ้งพิษก็คือไม่ให้มันลงปอดไม่ให้มันลงตับไม่ให้มันลงไต ไม่ให้มันลงสู่หัวใจเราต้องรีบกระทุ้งออกมาให้ได้มากที่สุด ตำรับเบญจโลกวิเชียรหรือว่าตำรับยา5 รากนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ ลดไข้ได้ด้วยนะคะก็เป็นทั้งยา เป็นยาใช้เฉพาะในสถานที่ที่ มีใบประกอบโรคศิลปะหรือว่าหมอแพทย์แผนไทยนะคะแต่ว่า ตัวนี้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ บางกลุ่มนะคะก็หาซื้อได้นะคะหาซื้อได้เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเหมือนกันนะคะก็หาซื้อได้นะคะ เบญจโลกวิเชียรมีอะไรบ้างนะคะมีคนทามีชิงชี่เท้ายายม่อมย่านางมะเดื่อชุมพรนะคะหลายคนบอกว่าเป็นแพทย์แผนไทยนี้ต้องกินล้างกินผ่านนะคะเขาไม่ได้ไปเอามาขนาดนั้นนะคะก็จะมี การไปนำเอาสมุนไพรเหล่านี้มา แต่ก็ยังคงสภาพสมุนไพรให้ไว้ อยู่นะคะแล้วก็มีการปลูกทดแทนอยู่นะคะดังนั้นยา5 รากเบญจโลกวิเชียร หรือว่ายา5 รากนี้เราควรที่จะ มีไว้นะคะตัวนี้มันดีตรงที่ว่า กระทุ้งพิษไข้ออกจากร่างกายเราแล้วก็ลดไข้ได้เร็วแล้วก็ผลข้างเคียงที่เจ็บคอหนักๆตัวร้อนหรือว่าอาการลองโควิดเนี่ย เราจะลด ลงไปได้น้อยมากนะคะลงไปได้น้อยมาก ในสมัยโบราณจะใช้การต้มนะคะในสมัยโบราณจะใช้การต้ม กรณีท่านที่ มองว่าต้องกินเป็นแบบต้มอ่ะด้วยความเป็นหมอไทยเราก็อย่างนั้นแหละ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าท่านทานไหวทานได้นะคะถอดแคปซูลมาแล้วกดน้ำร้อนแล้วก็ดื่ม ไม่มีปัญหาไม่ผิดนะคะเพราะว่า เขาไม่ได้ตัวนี้จะไม่ระคายเคืองคอแต่มันอาจจะทานยากแค่นั้นแหละนะคะแต่ว่าถ้ากดน้ำร้อนใส่มันก็จะในเรื่องของประสิทธิภาพมันก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตัวแคปซูลของเราเนี่ยจะเป็นแคปซูลพืช ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะว่า จะเป็นพวกกระดูกสัตว์ต่างๆนะคะอันนี้เราจะทำเป็นแคปซูลมาจากพืชแล้วก็ที่โรงงานยาสมุนไพรศรีสาโศกเขาก็ได้มาตรฐาน G เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วใครที่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะเข้าไปดูในเพจก็ได้นะคะเพจปัจจัยทีวีก็ ลองสอบถามกับแอดมินของเราดูนะคะ ทานอย่างไรทานอย่างไรนะคะถ้าหากทานฟ้าทลายโจรแล้วก็ช่วงที่ เราติดใหม่ๆเนี่ย3 เม็ดเลยนะคะ3 เม็ด3 เวลาเช้าเที่ยงเย็นควบคู่กับฟ้าทลายโจรได้ไหมนะคะได้ค่ะแต่เราอาจจะเว้นช่วงนิดนึงการทานยาเป็นกำๆหลายคนก็อาจจะ สงสัยแล้วก็ตกใจนะคะว่าอู้ทำไมทานเยอะจังนะคะก็อาจจะเว้นช่วงนะคะเหมือนกับฟ้าทลายโจรทาน1 ชั่วโมงเนี้ยให้เว้นไปสักอีก1 ชั่วโมงเราค่อยตามเบญจโลกวิเชียรเข้าไปนะคะเดี๋ยวอันนี้จะบรรจุที่60 แคปซูลนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสภาพเม็ดยาเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็จะซีลอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็แกะ เป็น VCAP นะคะจะเขียนบอกอยู่นะคะว่าเป็น VCAP นะคะ เห็นยาก็คือน้ำลายเห็นอะไรก็คือน้ำลายหมดนะเราเนี่ย <laughs> ไม่ดีนะแล้วก็ซีลอย่างดีนะคะแล้วก็มีการ ตัวนี้จะเป็นแบบฝาฉีกนะคะ เขาค่อนข้างที่จะทำไว้ได้ดีมากนี่ฝาฉีกแล้วก็เปิดนะคะเปิดแล้วก็ยังมีตัวซีลอีกนะคะตัวซีลอย่างนี้เราค่อนข้างที่จะแกะยากนิดนึง เราต้องใช้ตัวช่วยนี่นะแกะแล้วก็เก็บไว้นะคะไกลจากแสงไกลจาก มือเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแคปซูลเรานะคะว่าเป็นอย่างไร นี่แคปซูลเราจะเป็นสีใสนะคะ ด้านในจะมีความชื้นด้วยนะคะ ตัวกันความชื้นด้วย หอม หอมมากเลย ยาไทยหอมมากเลยนี่นะคะ ในลักษณะยาก็จะเป็นประมาณนี้ให้เห็นเลยไม่มีสีไม่มีลายเลยนะคะ เป็นธรรมชาติเพียวๆเลย แล้วก็เป็นแคปซูลเบอร์ 0ค่ะนะคะ เป็นแคปซูลเบอร์ 0นะคะ ค่อนข้างที่จะแน่นด้วยสมุนไพรนะคะ ก็สามารถทานได้เลยนะคะ ติดต่อกัน 5 วัน แล้วก็เก็บไว้ทานเวลา เรามีไข้หรือว่ามีอาการลุมๆนะคะ ตัวนี้มันก็จะกระทุ้งพิษไข้เนาะพิษร้อนได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเวลาเกิดโควิดก็จะมีทั้งปิตตะเสมหะมานะคะ ดังนั้น พิษเหล่านี้ก็สามารถกระทุ้งออกได้นะคะ กระทุ้งออกได้ด้วยการใช้ทั้งสองตัวนี้แหละนะคะ แต่จะมีอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมคะหลายคนก็ถามมานะคะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย จะ มีความไอ นะคะ มีอาการไอ ร่วมด้วยทุกเคสเลยนะคะ เราก็ใช้มาตรการในการรักษา มาตรการเลยนะ <laughs> การรักษาเนี่ย เราใช้ตัวนี้ค่ะ เราใช้ตัวนี้นะคะ หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายเป็นได้ทั้ง ไม้ประดับ ที่ ไม่แห้งเหี่ยว ไม่ตาย ทนทาน เกิดง่าย ดูแลง่าย อันนี้ปลูกมา เก็บมาจากบ้านของคุณยายนะ ต้นนี้นะคะ น่าจะเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ แต่งตัดอย่างไรมันก็ขึ้น ดังนั้นธรรมชาติบอกเรานะคะว่า อะไรก็ตามถ้ามันมีอยู่ตลอดเวลาไม่มีตายเนี่ย นั่นหมายความว่า เราเหมาะแล้วนะที่จะกินเขา ดังนั้น ไอเจ็บคอ ระคายเคืองที่คอเนี่ย ตัวนี้ต้มกับใบเตยเป็นชาได้เป็นอย่างดี คือได้เล่าให้ฟังในทุกคลิปแล้วนะคะ น่าจะเป็นคลิปก่อนๆก็เคยเล่าในเรื่องของหนุมานประสานกาย ต้มเป็นน้ำชาก็ได้ ในช่วงที่เราต้องอยู่กับตัว 5 วันเนี่ย ต้มให้ได้ 1 ลิตรนะคะ ใช้ประมาณสัก 30 กิ่งก็ได้นะคะ 30 ใบอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเป็นหนุมานประสานกายปลายเขาจะแหลมนะคะ ดูให้ดีๆนะ ไม่ใช่หนวดปลาหมึกนะคะ ก็จะเป็นแหลมๆนะคะ ก็มีทั้งหมด 7 ใบนะคะประมาณ 7-5 ใบก็มีประมาณ 7 ใบ นะคะ ก็ต้มไปเลยนะคะ ใช้อย่างเงี้ยสักประมาณ อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะเอา30ก็ได้ให้ได้น้ำประมาณ1ลิตรเดี๋ยว30มันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะ30น้ำสักประมาณ1ลิตรนะคะต้มให้เดือดแล้วสีออกแล้วก็ใส่ใบเตยใบอะไรก็ กรองไว้ดื่มตลอดทั้งวันได้นะคะถ้าเป็นเด็กก็ลดปริมาณลงนิดนึงตัวนี้จะทำให้ ดูแลในเรื่องของปอดแล้วก็ลดการไอแล้วก็เจ็บคอแล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของหอบ อยู่แล้วนะคะมันก็จะสามารถที่จะช่วยได้ดีนะคะก็ทานควบคู่กันไป คือด้วยใจจริงก็คือ สมุนไพรสดชนะเลิศ ในความเป็นเนี่ยเราก็ยกให้สมุนไพรสดเขามีความชนะเลิศอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ฝากไปหน่อยนะคะว่า ใครที่ชอบปลูกไม้ประดับเราก็จะเพิ่มเติมตัวนี้เข้าไปในไม้ประดับของเราด้วยนะคะแต่งยังไงมันก็เกิดนะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ถือว่า เป็นวันที่เรามาเจอกันพูดคุยกันพูดจนแดดไล่แล้วเนี่ยนะคะเอาละค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เรา มักจะมาเล่าทุกคลิปเลยเราต้องโชว์แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยว นี่กาน้อยเราต้องให้ได้โชว์นะนี่อันนี้จะเป็นฝักคูนเนาะที่เราใส่ไว้ในตอนแรกทีนี้เราบอกว่าเราจะกินเป็นชาแล้วตัวนี้ออกแบบได้อย่างดีก็คือมีที่กรองเราบอกเลยนะคะว่าเป็นของเล่นของเราดูสิน่ากินมากแล้วก็กรองได้ กรองได้อย่างละเอียดเลยค่ะทุกคนเขาจะได้ประมาณ1แก้วนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ ดูมันกรองได้ประมาณนี้ เห็นไหมกรองได้กลิกเลยนะคะ กรองได้ใสกลิกเลยนะคะเดี๋ยวด้านในจะโชว์เป็น ตัวฝักคูนให้ดูนี่ เราจะต้มแบบนี้กินทุกวันนะคะเป็นชาของเรา หอมมาก เขาท่าดีชอบชอบชอบเป็นของใหม่ของเล่นใหม่นี่ นะคะเพิ่ง import มานะคะ แล้วก็ชานี้ทำไมเราต้องดื่มชาเพราะว่าตัวนี้จะไปไล่อาหารเก่าออกได้เป็นอย่างดีไม่ได้ทานทุกวันนะคะแต่ว่าในช่วงคลิปที่เราทานให้โชว์ให้ทานเนี่ยก็เป็นวันเว้นวันนะคะก็ แล้วก็ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่เราไม่อยากจะกองอาหารเก่าไว้นะคะถ้าเรากองอาหารเก่าไว้แล้วก็ความร้อน ในช่วงนี้มันก็มีเยอะด้วยก็ทำให้ไม่ไหวอะค่ะเราก็ต้องขับไล่อาหารเก่าด้วยการทานฝักคูนนะคะสูตรนะคะก็ให้ไปแล้วนะคะทุกคนก็น่าจะได้กันไปแล้ว ทานเช้าออกเย็นทานเย็นออกเช้านะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะโอเคมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้า ในวันต่อไปอยากจะให้คุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ ด้านล่างไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำเรื่องต่างๆมาเล่าแต่ว่า หลังจากคลิปนี้เสร็จก็น่าจะเป็นในเรื่องของห้องเรียนแพทย์แผนไทยเดี๋ยวก็ เราจะพาให้ไปดูนะคะว่าในแพทย์แผนไทยโรงเรียนอย่างไรบ้างนะคะโอเควันนี้ดิฉันเป็นชั่วโมงการสอนในช่วงเย็นด้วยนะคะรอไปฟังการเรียนพร้อมๆกันวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ